ทำได้ค่ะ ทำอะไรก่อนคะ
ต้องเอา อันขนมปังวงกลม มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ผัก
ค่ะ เร็วค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศ
หิวมาก มะเขือเทศ
แล้วก็ชีส
ชีส
แล้วก็ผัก
ผัก
แล้วก็
ขนมปุง
ขนมปัง
โอ้
เอาไปปิ้ง
เอาไปทำอะไรคะ อ๋อ เอาไป
มาปิ้งอ่ะ
โอ้ ร้อนละค่ะ ร้อนละค่ะ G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  โอเค that's it เรา fish fry ต่อนะคะ
ต่อไป เว้นไว้ ไข่ต้มไม่มีที่หั่นนะ
เออ โอเค never mind โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ อุ้ยร้อนไหมนั่นน่ะ
ฮะ
ร้อนไหม
ไม่เป็นไรใส่ถุงมือลอกขนอยู่
ถุงมือล่องหน โอเค ถึงว่าสิมองไม่เห็น โอเคค่ะ รีบหน่อยนะคะ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปเอาเพียงเพียงงอมเพียง
เนี่ยมีจริงอ่ะ
อมเพียงอมเพียง
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
อ๋อจริงๆ
ต่อไป
<laughs> ปลอกไข่ โอ้ย โต๊ะผัง เพียบ โอ้โห ไข่อ๋อ
ไข่ต้มมันไม่มีอะไรเหลวๆข้างใน
อ๋อ น่ากินจัง ทำอะไรจีไข่
ไปต้ม
อ๋อ โอเค โอเค ขอน้ำเป็นอ่อม น้ำแร่จากยอดเขาเทือกเขาเอเวอเรสต์
ไม่มีค่ะ
แล้วมีอะไรคะ
ไม่เคยไปค่ะ
อ๋อเหรอคะ งั้นไปที่ไหนมา
มีน้ำโค้กน้ำแตงโมน้ำข้าวโพดน้ำมะเขือเทศน้ำแตงกวาน้ำมะม่วงน้ำแดง
เอา watermelon
วัด
watermelon
เอา
You understand? Watermelon
เมลอนเนาะ
watermelon
คืออะไร
Watermelon คืออะไรอะคะ
แตงโม
Yeah
เอาน้ำแตงโมเหรอ
ค่ะ
ปั่นหรือไม่ปั่น
ปั่นค่ะ
ปั่นนะ
ค่ะ ด่วนค่ะ ช้าแล้วค่ะ
ใส่น้ำก่อน
ไม่สนใจหิ้งพระเลยเนี่ยดูสิ น้ำแห้งไปหมดแล้วฉัน โอเค ไม่ต้องดูค่ะ พูดไปเรื่อยค่ะ
นี่
เอาเสร็จแล้วเหรอ จัดจานเลยค่ะ ด่วน หิวมาก
กินก่อนนะแล้วค่อยจ่ายตังค์
เคค่ะ นี่เหมือนเคยถ่ายแล้วนะแบบช็อตแบบอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
โอเคเร็วๆ
แต่
หิวมาก เร็วๆ เข้า3 นาทีกว่า แบตเครื่องฉันจะหมดอยู่แล้ว อมจอมเนี่ยจมมาจม
เป็นไฟอยู่ทีละอันนะ
อ๋อ หยิบทีละอัน ห้ามด้วย งาบ ไข่มั่ง งาบ น้ำมั่ง เท่าไหร่คะ
แป๊บนึงนะ อ๋อ209เอ้ย50 บาท
โอเคค่ะมี50พอดีเลย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะตอนนี้จะ4 นาทีแล้วค่ะ
อันนึงค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เงินทอนด้วยค่ะ
โอ้เงินทอนให้ 1,000อุ้ยโชคดีจังเมื่อกี้ร้านนี้ดีมากๆเลยจ่าย50ทอน1,000